สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ FC ก็มาเจอกับแอดจิตเป็นนายกลายเป็นบ่าวทางช่องดูดีๆมีเฮ Channel อีกคลิปหนึ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้แอดจิตเป็นนายกลายเป็นบ่าวก็มาแจกแม่สูตร เลขดับ 10 หน่วยล่างนะครับ 10 หน่วยล่างสูตรนี้เดินดีครับ 21 22 งวดติดๆยังไม่หลุดนะครับผม งวดแรกนะครับเราให้ดับ 3 นะครับ 2 ตัวล่างออก 58 ให้ดับ 0 2 ตัวล่างออก 47 ให้ดับ 8 2 ตัวล่างออก 92 ให้ดับ 5 ออก 80 ให้ดับ 1 ออก 55 ให้ดับ 1 ออก 73 ให้ดับ 5 ออก 99 ให้ดับ 6 ออก 71 ให้ดับ 4 ออก 65 ให้ดับ 3 ออก 99 ให้ดับ 8 ออก 09 ให้ดับ 1 ออก 30 ให้ดับ 9 ออก 16 ให้ดับ 1 ออก 62 ให้ดับ 4 ออก 11 ให้ดับ 5 ออก 67 ให้ดับ 2 ออก 91 ให้ดับ 9 ออก 46 ให้ดับ 1 ออก 66 ให้ดับ 3 ออก 44 ให้ดับ 9 ออก 63 ประจำงวดวันที่ 1 เดือน 11 2566 ให้ดับ 0 เรามารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่า 0 ตัวนี้ จะเดินต่อได้อีกหรือไม่ สำหรับดับ 10 หน่วยล่างนะครับประจำงวดวันที่ 16 เดือน 11 2566 สูตรก็คือสูตรนะครับสูตรมีเข้ามีหลุดก็ให้ นำข้อมูลไปใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับผมสูตรเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้เท่าๆกันให้เข้าใจตามนี้นะครับผมทีนี้เรามาดูหลักการวิธีคิดคำนวณของสูตรนี้นะครับว่าศูนย์ตัวนี้ ที่มาที่ไปได้มาอย่างไรนะครับผมเรามาดูแม่สูตรกันเลยนะครับผม นี่เลยครับแม่สูตรนะครับผม หลักการวิธีคิดคำนวณนะครับสารตั้งต้นเราก็จะใช้หลักแสนนะครับผม งวดล่าสุดหลักแสนก็คือ4คือ7นะครับผม แสนบวกกัน2ครั้งนะครับผมบวกตัวเองนะครับแสนบวกแสนนะครับผมแล้วก็บวกหลักร้อยบนนะครับผม7 2 14 4บวก9ได้13นะครับ4บวก9ได้13 13บวก7ได้20นะครับผมก็จะได้0นะครับผม ประจำงวดวันที่16เดือน11 2566สูตรนี้บอกว่าดับ10หน่วยล่าง0นะครับผม สำหรับสูตรนี้ก็เดินมาตั้งแต่งวด3ตัวบนออก093นะครับ2ตัวล่างออก14นะครับผม เพราะฉะนั้นพวกนี้เพื่อนๆไม่ต้องดูนะครับไม่ต้องดูดูตำแหน่งที่ เราเอามาใช้งานเท่านั้นนะครับผม หลักแสนคือ7นะครับ แล้วก็หลักหมื่นคือ4หลักพันคือ3หลักร้อยคือ9หลัก10บนคือ5หลัก หน่วยบนคือ1นะครับงวดที่ผ่านมานะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ตำแหน่งนี้นะครับหลักร้อย9แล้วก็หลักแสน7นะครับผม ก็จะได้ตามนี้เลยนะครับผม ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมคลิปของแอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจนจบคลิปนะครับผมถูกอกถูกใจยังไงฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำสูตรหวยนะด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม